โตมาแล้วโคตรสวยอะไรจะเปลี่ยนขนาดนี้ น้องชาเลทอดีตนักแสดงเด็กโตแล้วสวยมาก ต้องบอกเลยว่าโตเร็วมากจริงๆสำหรับดารานักแสดงเด็ก น้องชาเลทวาสิตา เฮเมอร์นัล อดีตดาราเด็กชื่อดังซึ่งมีผลงานให้เราเห็นไม่ขาดสาย ปัจจุบันโตเป็นสาวแล้วหน้าตาสวยเก๋สุดๆ ความสามารถของเธอที่โดดเด่นเกินตัวจนผู้ใหญ่หลายคนต้องยกนิ้วให้ ว่าแต่เธอจะน่ารักเป็นธรรมชาติขนาดไหนนั้น เรามาดูรูปไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับน้องชาเลทนั้นเป็นนักแสดงเด็กที่มีชื่อเสียงและมีผลงานอย่างต่อเนื่องจริงๆ คนอาจจะรู้จักเธอในนามของ Golden Baby จากละครเรื่องสื่อรักสัมผัสหัวใจ ผลงานที่เพิ่งจบไปเธอก็เล่นไว้ได้ดีมาก จากบทบาทของตังเม ในละครสะท้อนสังคม วัยแสบสาแหรกขาด และเรื่องปัจจุบันอย่างบุษบาเร่ฝัน กับบทหลิวที่ถึงแม้จะเพิ่ง on air แต่หลายๆคนก็จับตามองสาวน้อยคนนี้ ชาเลท Golden Baby นักแสดงเด็กสุดฮอต ประวัติดาราจากเรื่องบุษบาเร่ฝันวัยแสบสาแหลกขาด เป็นสาวน้อยลูกครึ่งไทยเยอรมัน เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม ปัจจุบันอายุ สิบเอ็ด ปี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนเลิศล่า ถนนกาญจนาภิเษก ด้วยผลการเรียนเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งวิชาที่เธอชอบเรียนคือวิชาวิทยาศาสตร์ เส้นทางในวงการบันเทิงของหนูน้อยชาเลทนั้นเกิดด้วยความบังเอิญเนื่องจากคุณแม่ได้ส่งพี่สาวของเธอไปถ่ายปกนิตยสารในหัวข้อเด็กน่ารักประจำสัปดาห์ แล้วก็เลยพาเธอไปด้วย เธอเลยได้ถ่ายรูปขึ้นปกกับพี่สาว นับว่าเป็นก้าวแรกของการเดินในเส้นทางสายบันเทิงและด้านงานละคร ละครเรื่องแรกที่เธอเล่นคือวิวาวาวุ่นค่ะ ปัจจุบันโตมาแล้วสวยมากสำหรับน้องชาเลทวาสิตาลูกครึ่งไทยเยอรมัน ตอนเด็กๆยังตัวเล็กไม่สูงเท่าสาวน้อยเท่าคนนี้เลย เวลาผ่านไปเผลอแป๊บเดียวเป็นสาวน้อยรูปร่างสูงโปร่งซะแล้ว นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วยังเป็นนางแบบบนแคทวอล์กได้อีกนะเนี่ย สวยๆแบบนี้นะคะ หวังว่าจะได้เป็นนางเอกให้เราได้ชมละครกันดูแล้วล่ะค่ะ